iPhone 14 หลุดเบาะแสเปิดตัว สิบสาม กันยายนนี้มาพร้อม สี่ รุ่นกับชิปใหม่อย่าง a สิบหก Bionic และดีไซน์รอยบากแบบแคปซูล ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ออกมากันเรื่อยๆเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนคลิปนู้นที่ผมปล่อยไปนะที่สรุปเกี่ยวกับตัวของ iPhone 14 ไปนะครับ แต่ล่าสุดนะฮะก็มีข้อมูลเกี่ยวกับวันการเปิดตัวของ iPhone 14 ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งผู้ Twitter รายหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่ iPhone 14 Series เนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ และจะเริ่มเปิดให้จองล่วงหน้าหรือว่า Pre-order เนี่ยในวันที่ สิบหก กันยายนนี้พร้อมส่งมอบสินค้าให้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้เป็นต้นไป รวมถึงอาจเปิดตัว Apple Watch Series แปด ใหม่ล่าสุดด้วยเช่นกัน โดย iPhone 14 นะครับ มันก็จะแบ่งเป็น สอง เซตด้วยกันนั่นคือ iPhone 14 กับ iPhone 14 Pro นะฮะสองเซตนี้ เซตแรก iPhone 14 เนี่ยก็จะมี iPhone 14 หกจุดหนึ่ง นิ้ว และก็ iPhone 14 Max หกจุดเจ็ด นิ้ว ส่วนอีกเซตหนึ่งเนี่ยจะเป็นเซตของ iPhone 14 Pro ก็คือ iPhone 14 Pro หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ iPhone 14 Pro Max หกจุดเจ็ด นิ้ว ดังนั้นทั้งหมดแล้วจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกัน แบ่งเป็น สอง เซตย่อยนะครับ แล้วก็จอเจาะรูแบบทรงแคปซูลเนี่ยแบบใหม่เนี่ยก็จะมีแค่ในรุ่น Pro นะครับเซตสอง รุ่น Pro แล้วก็ดีแล้วก็ได้ใช้ชิปเซตใหม่ล่าสุดอย่าง Apple a หก Bionic นั่นเอง ส่วนราคานี่ก็อาจจะแพงขึ้นนะฮะราวๆประมาณ สามพัน กว่าบาท อันนี้แค่คาดการณ์เฉยๆนะครับ แล้วก็ยังใช้พอร์ต Lightning เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ใช่ Type C เนาะนะครับ ส่วนสเปคต่างๆที่ข่าวลือที่ผมเคยทำไว้เนี่ย เดี๋ยวขึ้นให้นะตัว i ทางด้านซ้ายหรือทางขวา เออ นั่นแหละครับผม อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ